ต่อไปนะครับ เราทำการวาดวงจรที่ สองขีดหนึ่งสาม โดยกดไปที่ไฟล์ เลือก New Project ทำการเซฟชื่อโปรเจกต์มานะครับ จะใช้ผมจะตั้งชื่อว่า test สองขีดหนึ่งสามครับ ให้เลือกเป็น Analog เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดโอเคเลยครับ เลือกเป็น Blank Project เหมือนเดิมครับ โปรแกรมก็จะรันหน้ากระดาษเพื่อให้เราวาดวงจรเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเป็นวงจรที่ สองขีดหนึ่งสาม นะครับ วงจร Bias Transistor ชนิด เอ็น พี เอ็น แบบ Forward Bias นะครับ ซึ่งวงจรนี้จะประกอบไปด้วยทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ตัวต้านทาน อาร์ ซี อาร์ บี หนึ่ง อาร์ บี สอง อาร์ อี นะครับ แล้วก็แหล่งจ่าย วี ซี ซี กราวสามตัวนะครับ วงจรนี้กำหนดให้กระแส ไอ ซี ที่ต้องการมีค่าเท่ากับ หนึ่งมิลลิแอมป์แรงดัน วี ซี ซี ที่ป้อนให้วงจรมีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์ แรงดัน วี เอา ที่ต้องการมีค่าเท่ากับ หก โวลต์ วงจรนี้ใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ คิว สอง เอ็น สอง สอง นะครับ วงจรวงจรกำหนดให้ ไอ เอส เท่ากับ สิบสี่จุดสามสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า แอมป์ เบต้าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า วี ที เท่ากับ ยี่สิบหก มิลลิโวลต์ วี เอ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์สาม โวลต์ วี ซี ซี เท่ากับ สอง โวลต์ วี เอา เท่ากับ หก โวลต์ครับ ต่อไปนะครับ เราทำการวาดวงจรโดยกลับไปที่โปรแกรม OrCAD Capture นะครับ คลิกที่ไอคอน Page Part นะครับ ทำการ search อุปกรณ์ที่ช่อง Part นะครับ ผมจะเริ่ม search อุปกรณ์ที่อุปกรณ์ตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ให้ใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ คิว สอง เอ็น สอง สอง นะครับ เลือกทรานซิสเตอร์มาวางที่กระดาษครับผม แล้วก็ search หาอุปกรณ์ทรานซิสเตอร์ครับ พิมพ์ R ครับ ไปเลือกตัวต้านทานมาวางไว้ที่กระดาษครับ วงจรนี้ใช้ตัวต้านทานสี่ตัวนะครับ ต่อไปให้เลือกแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายเป็น วี ดี ซี นะครับ แล้วก็ เลือกอุปกรณ์ตัวต่อไปครับ เลือก ground ครับ คลิกที่ไอคอน ground นะครับ ใช้ ground ศูนย์โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดสามตัวครับ นำมาวางไว้ที่กระดาษ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ V out ให้เข้าไปที่ ground ครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น วี ซี ซี ครับ เมื่อได้ วี ซี แล้วกดโอเคนำมาวางที่กระดาษครับ จัดเรียงรูปแบบอุปกรณ์ให้สมบูรณ์ครับ เพื่อง่ายต่อการต่อวงจร โดยการคลิกเข้าไปที่อุปกรณ์แล้วก็กด R ครับ เมื่อจะเรียงอุปกรณ์ถูกต้องแล้วนะครับทำการต่ออุปกรณ์เข้าด้วยกันครับ โดยคลิกที่ไอคอนเพจไว้ครับ เชื่อมอุปกรณ์เข้าเข้าต่อด้วยกันนะครับ ให้เป็นจุดสีแดง เมื่อต่อวงจรเสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้ทำการเซฟ ไปที่ไอคอนเซฟนะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ให้ตรงกับวงจรนะครับ ผมจะเริ่มที่ R นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น อาร์ ซี นะครับ อาร์ สอง ให้เปลี่ยนเป็น อาร์ บี หนึ่ง ครับ R ตัวนี้ครับให้เปลี่ยนเป็น อาร์ บี สอง ครับ อาร์ สี่ นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น อาร์ อี ครับ ตรง วี หนึ่ง นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น วี ซี ซี ครับ ตรง วี ซี ซี นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น V out ครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่ใส่ค่าอุปกรณ์ตัวต่างๆนะครับ ผมจะเริ่มที่ อาร์ ซี นะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่ง เค เป็น เป็นจาก หนึ่ง เค เป็น หก เค นะครับ อาร์ บี หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่ง เค เป็น สามจุดห้าสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง เค ครับ อาร์ บี สอง นะครับ เปลี่ยน หนึ่ง เค นะครับ ตรงนี้มันเป็น หนึ่ง เค แล้วนะครับ ให้กดโอเคได้เลย อาร์ อี นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น สอง เค ตรงแหล่งจ่าย วี ซี นะครับ จาก ศูนย์ โวลต์ ให้เปลี่ยนเป็น สิบสอง โวลต์ครับ และ V out นะครับ ต่อไปนะครับ สูตรการหาค่า อาร์ ซี นะครับ อาร์ ซี เท่ากับ วี ซี ซี ลบ V out ส่วน ไอ ซี นะครับ แทนค่าสูตรนะครับ อาร์ ซี เท่ากับ สิบสอง โวลต์ ลบ หก โวลต์ ส่วน หนึ่ง มิลลิแอมป์เท่ากับ หก เค นะครับ หาค่า วี ซี อี นะครับ วี ซี อี เท่ากับ วี ซี ซี ส่วน สาม แทนค่านะครับ วี ซี ซี เท่ากับ สิบสอง โวลต์ ส่วน สาม เท่ากับ สี่ โวลต์นะครับ หาค่า วี อาร์ อี นะครับ สูตร วี อาร์ อี เท่ากับ V out ลบ วี ซี อี นะครับ แทนค่าจะได้ วี อาร์ ซี เท่ากับ หก โวลต์ ลบ สี่ โวลต์ เท่ากับ สอง โวลต์นะครับ วี ซี อี นะครับ อาร์ อี นะครับ อาร์ อี เท่ากับ V วี อาร์ อี ส่วน ไอ อี เท่ากับ วี อาร์ อี ส่วน ไอ ซี นะครับ แทนค่าจะได้ อาร์ อี เท่ากับ สอง โวลต์ ส่วน หนึ่ง มิลลิแอมป์เท่ากับ สอง กิโลโอห์มครับ สูตรการหาค่า วี บี อี นะครับ วี ที ลอน ไอ ซี ส่วน ไอ เอส เท่ากับ ยี่สิบหก มิลลิโวลต์ ลอน หนึ่ง มิลลิแอมป์ส่วน สิบสี่จุดสามสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบห้า แอมป์ เท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่เก้า โวลต์ ค่า วี บี เท่ากับ วี บี อี บวก วี อาร์ อี เท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่เก้า โวลต์ บวก สอง โวลต์ เท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่เก้า โวลต์ ครับ ค่า วี บี เท่ากับ วี บี อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ บี สอง ส่วน อาร์ บี หนึ่ง บวก อาร์ บี สอง คูณด้วย วี ซี ซี ครับ แทนค่าจะได้ สองจุดหกเก้าสี่ โวลต์ เท่ากับ วี อาร์ สอง ส่วน บี อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ บี สอง คูณ สิบสอง โวลต์ ครับ ค่า อาร์ บี หนึ่ง เท่ากับ สามจุดห้าสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณ อาร์ บี สอง เท่ากับ สามจุดห้าสามศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่ง กิโลโอห์ม เท่ากับ สามจุดห้าสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง กิโลโอห์มครับ กลับไปที่หน้าต่าง OrCAD Capture นะครับ ให้เลือกไปที่ PSpice New Simulation Profile ใส่ชื่อในการซิมนะครับ ผมจะใส่ว่า สองขีดหนึ่งสามครับ เลือกเคสครับ โปรแกรมก็จะรันหน้าตาหน้าต่าง Simulation Setting ขึ้นมานะครับ ให้เลือกเป็น Bias Point ครับ แล้วก็กดโอเคครับ เรากลับมาที่หน้าต่าง OrCAD Capture นะครับ ให้คลิกที่ไอคอน Run กด Yes ครับ โปรแกรมก็จะรันหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เลือกไปที่ View Output File ครับ เพื่อดูค่าต่างๆภายในวงจรนะครับ นี่เป็นค่าต่างๆที่อยู่ในวงจรนะครับ ทำการปิดหน้าต่างครับ กลับไปที่หน้าต่าง OrCAD Capture นะครับ ทำการคลิกที่ไอคอน V และ I ครับ เพื่อดูค่าแรงดันและกระแสภายในวงจรครับ ค่า ไอ ซี ที่พิมพ์ออกมาได้นะครับ เท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสอง ไมโครแอมป์ครับ ค่า V out เท่ากับ หกจุดศูนย์สี่หนึ่ง โวลต์ครับ ต่อไปนะครับ ให้เลือกที่ PSpice Edit Simulation ครับ ให้เลือกเป็น ดี ซี Sweep ครับ ตรงที่นี้ครับให้ตั้ง ให้ตั้งเป็น วี บี อี ครับ Start ครับ เป็นหนึ่งครับ End นะครับ ให้ใส่ศูนย์ Increment ให้ใส่ หนึ่ง เอ็ม ครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นมากดไอคอน Run ครับ กด Yes ครับ